สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกับคุณครูหญิงกันนะคะ วันนี้คุณครูหญิงจะพานักเรียนทำกิจกรรมการพิมพ์ภาพจากวัสดุอุปกรณ์ธรรมชาติกันค่ะ อุปกรณ์ในการทำมีดังนี้ 1. สีโปสเตอร์ 2. ก้านกล้วย 3. ใบไม้ 4. จานสี และ 5 กระดาษ A4 ค่ะทำไหมเอ่ย
อยากทำค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลย แรกเลยนะคะ เราต้องเทสีใส่จานสีก่อน แล้วนำก้านกล้วยและใบไม้ที่เราเตรียมไว้มาพิมพ์ภาพกันค่ะ เราเริ่มเทสีกันเลย ในขั้นตอนนี้คุณครูหญิงจะใช้พู่กันในการเกลี่ยสีจากขวดลงในจานสีนะคะ โดยเราจะนำก้านกล้วยจุ่มสี แล้วนำมาทาบลงบนกระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะ
Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to
จุ่ม ทำแบบนี้เลยค่ะ
It's like walking through the sky where the stars come and go. It's the
พอเราทำก้านกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เรามาทำใบไม้ต่อกันเลยค่ะ นี่นะคะคุณครูจะทำแบบนี้นะคะ นี่ เอาสีลงไปเลย สีทาบนใบไม้ไปเลย ได้แบบนี้แล้วนะคะ คุณครูก็จะนำใบไม้ไปทาบลงในกระดาษเลยค่ะ กดไว้ประมาณ 3 วินาทีนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ สวยไหมเอ่ย แล้วนะคะสำหรับงานวันนี้ สวยไหมคะ วันนี้นักเรียนสนุกไหมเอ่ย
สนุกค่ะ
วันนี้พอแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า บ๊ายบาย วันนี้หมดเวลา บ๊ายบายนะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือบ๊ายบาย